สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 6 มีนาคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ งานเคลือบสีอ่อนนะครับ สีธรรมชาติเลยนะครับ ใส่ชุด CZ เสื้อ 25 มิล ลำ 16 มิลนะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ พร้อมครอบไก่อลูสีเงิน ครอบแม็กสีเงินนะครับ นี่เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรง CZ Standard ทรงกำคอ CZ Standard นะครับ ไม้สักลายสวยๆเลยครับ CZ Standard หน้าบานนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์และทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.